สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันคะคุณอิงแซน
เออสร้างเมืองดีไหม
อืม ก็ได้นะคะอุ๊ย
อะไรอ่ะ
ครับ อืมก็คือ gaster sans ผู้หล่อแล้ว มา แล้วมาทำสโลดิงของแซนอยู่กลางโอ
รอด้วย
อืม
ลื่นจังเลย
ไม่ต้องไม่ต้องบินนะ ไม่ต้องบิน อืม ก็แล้วเราจะทำไปวิ่งกัน อือ ไปแล้ว ไม่รอ อือกระตกแล้วกระตกอยู่ภายในสับสน
อะไรเนี่ยต่อไปดูอ่ะ
ตกแล้ว อือบอลิวไปแล้ว ตัวค้างเลยเตียง อยู่นี่ อยู่นี่ ฮึบฮึบ ฮึบ
ไปทำอะไรอยู่เนี่ย
ฮึบ ก็หาที่สร้างไง เอาบ้านอะไรดี สร้างแถวๆไหนดีอะแถวๆนี้เนาะ เอาบ้านพออยู่ก่อนแล้วกัน
เหมือนลานกว้างเลยเนี่ยเหมือนลานกว้างใครแกล้งเนี่ย
หรอ ไม่รู้
จะเผา ไม่ จะทำสิ
อืม กว่าจะสร้างเสร็จนี่คือบ้านของเรากันนะคะ นี่ ของเรา <laughs> บ้านน้อย ทั้งสองคือเตียงนอน อยากดูข้างในไหมคะตาม นี่คือข้างในของเรา ซึ่งไม่มีอะไรเลย อุ้ยเข้าไม่ได้ เข้า โอเค ซึ่ง ไม่มีอะไรเลย อุ้ย เออลืมเสียงบันไดโยเซก่อนอย่าพึ่ง ถอย ถอย โอเค ขึ้นได้ละ ขึ้นมา แล้วก็ที่นอนเตียงข้างในสุด ตัวมานอน
ไปไหน
ก็คนนี้สิ
โดนไม่เอาลูก
อ้าว มาแล้ว อืม โอเค